ห้า ฟีเจอร์เด็ด NANLite Forza หกสิบ บี ไฟ แอล อี ดี รุ่นใหม่ขนาดเล็ก สเปคทรงพลัง สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาเจอกับชาร์ตกันอีกแล้วนะคะ เรามาพบกันแบบนี้แน่นอนว่าชาร์ตก็มีเรื่องราวของ gadget ดีๆมาพูดคุยกับเพื่อนๆกันอีกเช่นเคยค่ะสำหรับวันนี้นะคะชาร์ตมีไฟ แอล อี ดี ตัวใหม่ล่าสุดจากแบรนด์ nanlite มาแนะนำให้เพื่อนๆทุกคนรู้จักกันค่ะ เขาก็คือ nanlite Forza หกสิบ บี แอล อี ดี Bicolor นั่นเองค่ะ ซึ่งจริงๆแล้วนะคะไฟซีรีส์ Forza ของแบรนด์ nanlite เนี่ยเขาก็ออกมาด้วยกัน สาม รุ่นแล้วนะคะ ก็จะมี Forza หกสิบ Forza สามร้อย แล้วก็ Forza ห้าร้อย นะคะ ซึ่งตัว Forza หกสิบ บี ที่เราจะพูดถึงกันในวันนี้นะคะ เขาก็มีรูปลักษณ์ที่คล้ายกับตัว Forza หกสิบ ค่ะ แต่ว่ามีความพิเศษที่มากกว่านะคะ ก็คือเขาสามารถปรับเคลวินแล้วก็เปลี่ยนอุณหภูมิสีของไฟได้ และก็มีจุดเด่นอีกหลายๆอย่างเลยค่ะ ซึ่งวันนี้ชัดก็ได้รวบรวมคุณสมบัติแล้วก็ข้อดีของตัว nanlite Forza หกสิบ บี ไฟ แอล อี ดี ตัวเล็กสเปคดีนะคะ รวบรวมมาด้วยกัน ห้า ข้อเลยค่ะ จะมีอะไรบ้างงั้นเดี๋ยวเราไปดูกันเลย จุดเด่นอย่างแรกของ nanlite Forza หกสิบ บี นะคะ อย่างที่ชัดได้เกริ่นไปตอนต้นคลิปว่าเขาสามารถปรับเคลวินแล้วก็เปลี่ยนอุณหภูมิสีได้ โดยเขามีโหมดการใช้งาน CCT หรือว่า Correlated Color Temperature ค่ะ ซึ่งใช้ COB LED นะคะ หรือว่า Chip on Board แอล อี ดี ที่มีช่วงอุณหภูมิสีที่หลากหลายนะคะ สามารถปรับเปลี่ยนอุณหภูมิสีของไฟได้ตั้งแต่ สองพันเจ็ดร้อย เคลวิน ให้ไฟสีส้มโทนอุ่นนะคะ ไปจนถึง หกพันห้าร้อย เคลวิน ที่ให้ไฟสีขาวอมฟ้าเป็นโทนเย็นค่ะ โดยมีค่าสี ซี อาร์ ไอ สูงถึง เก้าสิบห้า และ ที แอล ซี ไอ สูงถึง เก้าสิบแปด ทำให้เราได้ค่าแสงที่ตรงนะคะ สีไม่เพี้ยน เราจึงสามารถปรับเปลี่ยนโทนและบรรยากาศของภาพภายในวิดีโอของเราได้อย่างแม่นยำ จะใช้ Forza หกสิบ บี เป็นไฟหลัก Key Light ไฟเสริม ไฟ Fill Light หรือว่าไฟฉาก Back Light ก็ได้ค่ะ NANLite Forza หกสิบ บี นะคะ ตัวนี้เขาถูกออกแบบมาให้เป็นไฟ แอล อี ดี ขนาดเล็กน้ำหนักเบา เพียง แปดร้อย กว่ากรัมเท่านั้นค่ะ ดูจากขนาดบนฝ่ามือของฉันนะคะ เล็กเท่าฝ่ามือเลย ซึ่งขนาดของเขาก็ประมาณกล้อง ดี เอส แอล อาร์ นะคะ เราจึงสามารถพกพาเขาใส่กระเป๋า ใส่กระเป๋าเป้กระเป๋าสะพายออกไปใช้งานตามสถานที่ต่างๆ ได้สะดวกสบายเลยค่ะ แต่ถึงแม้เขาจะตัวเล็กนะคะ แต่ว่าตัวนี้ให้กำลังไฟถึง หกสิบ วัตต์ตามชื่อเขาเลย และให้ความสว่างสูงสุดถึง ห้าพันห้าร้อยหกสิบ ลูเมนส์นะคะ หรือว่า หนึ่งหมื่ มื่นสามพันแปดร้อยสามสิบ ลักซ์ต่อตารางเมตรค่ะ เพราะฉะนั้นถึงแม้ว่าเขาจะตัวเล็กนะคะ แต่ว่าเขาก็เหมาะสำหรับการใช้เป็นไฟหลักหรือว่า key light และสามารถปรับ dimmer หรือว่าเปอร์เซ็นต์ของไฟได้ตั้งแต่ ศูนย์ ถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ เราจึงสามารถควบคุมค่าแสงได้ง่ายมากขึ้น ดังนั้นตัวนี้จึงเหมาะสำหรับคนที่มีสตูดิโอเล็กๆนะคะ ห้องไม่กว้างมาก และการใช้นอกสถานที่ก็สามารถใช้งานได้ง่ายค่ะ เพราะว่าเขาสะดวกต่อการพกพา แล้วก็สามารถปรับใช้งานได้ง่ายนั่นเองค่ะ ไฟ nanlite Forza หกสิบ บี นะคะ เราสามารถควบคุมไฟจากระยะไกลผ่าน Wi-Fi สองจุดสี่ จิก โดยจะใช้รีโมทควบคุมที่เขาให้มานะคะ หรือว่าจะควบคุมผ่านแอปพลิเคชันในสมาร์ทโฟนหรือว่าแท็บเล็ตก็ได้ นอกจากนี้นะคะ การใช้งานแบตเตอรี่ของ nanlite Forza หกสิบ บี ก็สามารถใช้ได้หลายวิธีด้วยเช่นกันค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการต่อไฟบ้านนะคะ หรือจะใช้เป็นแบตเตอรี่ V-mount สิบสี่จุดแปด วัตต์ หรือจะใช้แบตของ Sony เอ็น พี เอฟ ก็ได้นะคะ ตรงนี้ต้องใช้ด้วยกัน สองก้อนค่ะ ดังนั้นการใช้ไฟ nanlite Forza หกสิบ บี นะคะ จึงถือว่ามีความสะดวกสบายสำหรับการใช้งานมากๆ เราสามารถปรับเปลี่ยนแล้วก็ยืดหยุ่นได้ตามสถานการณ์ต่างๆเลยค่ะ มากกว่าแค่การปรับหรือว่าเปลี่ยนอุณหภูมิสีได้นะคะ แต่ว่า nanlite Forza หกสิบ บี ตัวนี้เขายังมีเอฟเฟกต์สำเร็จรูปมาให้ในตัวไฟเลยค่ะ ซึ่งเขาก็มีมาให้มากถึง สิบสอง แบบด้วยกันนะคะ ตัวอย่างเช่น เอฟเฟกต์ฟ้าผ่า เอฟเฟกต์ไฟแฟลช เอฟเฟกต์ไฟทีวี เอฟเฟกต์ไฟตกไฟเสียเป็นต้นค่ะ ดังนั้นเราจึงสามารถเลียนแบบแสงในรูปแบบต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแสงธรรมชาติ แสงบรรยากาศ สภาพเหตุการณ์ต่างๆที่อาจสร้างได้ยาก จึงช่วยเพิ่มลูกเล่นและสีสันให้กับงานวิดีโอ ง่ายต่อการสร้างสรรค์ผลงานนะคะ ให้มีความแตกต่างและน่าสนใจ และที่สำคัญคือสามารถควบคุมสถานการณ์ต่างๆได้ง่ายมากขึ้นค่ะ ซึ่งความสามารถของ nanlite Forza หกสิบ บี นะคะ ก็จะมีเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ ถ้ามีการอัปเดตเฟิร์มแวร์เพิ่มเติมในอนาคตค่ะ อย่างที่บอกไปว่า nanlite Forza หกสิบ บี เขาเป็นไฟ แอล อี ดี ขนาดเล็กนะคะ ดังนั้นหัวต่ออุปกรณ์เสริมต่างๆ เขาจึงเป็นหัวต่อแบบขนาดเล็กด้วยค่ะ แต่ว่านี่ก็ไม่ใช่ปัญหานะคะ เพราะเราสามารถใช้ตาดา อะแดปเตอร์ค่ะ ตรงนี้เป็นอะแดปเตอร์แปลงหัวต่อสำหรับตัว nanlite Forza หกสิบ บี นะคะ ให้เป็นหัวต่อแบบ Bowens Mount ดังนั้นพอเราใช้อะแดปเตอร์ตัวนี้เปลี่ยนหัวต่อเป็นแบบ Bowens Mount แล้วนะคะ เราก็สามารถใช้ Forza หกสิบ บี กับอุปกรณ์เสริมของชุดไฟต่างๆที่เป็นหัวแบบ Bowens Mount ได้ ไม่ว่าจะเป็นหัวกระจายแสงชุดโดม ร่ม softbox หรือใช้ตัว projection เพิ่มลูกเล่นสร้างรูปแบบแสงแบบต่างๆได้เลยค่ะ นอกจากนี้นะคะขายึดของ nanlite Forza หกสิบ บี ยังสามารถปรับหมุนได้เกือบ สามร้อยหกสิบ องศาเลยค่ะ จึงสามารถปรับตำแหน่งองศาของไฟได้สะดวกนะคะทำให้ปรับใช้งานได้หลากหลาย ให้ได้แสงที่เหมาะสมกับการทำงานในแต่ละรูปแบบค่ะ และที่สำคัญมากๆเลยนะคะ ระบบระบายความร้อนของไฟตัวนี้สามารถทำงานได้เงียบมากๆ ซึ่งเขาก็จะมีรูระบายความร้อนตรงนี้นะคะ แล้วก็มีพัดลมข้างใน ทำให้ตัวนี้สามารถระบายความร้อนได้ดี แล้วก็ทำงานได้เงียบ ไม่รบกวนการทำงานของเราอย่างแน่นอนค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะกับทั้งหมด ห้า ฟีเจอร์เด็ดของ nanlite Forza หกสิบ บี ไฟ LED ขนาดเล็กสเปคทรงพลังนะคะ นอกจากคุณสมบัติที่ให้มาอย่างอัดแน่นแล้วนะคะ รูปลักษณ์ก็เท่สวยงามแล้ว ที่สำคัญคือราคาของเขาดีมากๆเลยค่ะ โดยตัวนี้นะคะ ราคาของเขาอยู่ที่ สามร้อยสิบเก้า ดอลลาร์ หรือตีเป็นราคาไทยก็อยู่ที่ประมาณ เก้าพัน ถึง หนึ่งหมื่น บาท ซึ่งเมื่อเทียบกับไฟแบรนด์อื่นๆด้วยคุณสมบัติเดียวกันแล้วนะคะ ถือว่าตัวนี้ราคาถูกกว่า สองถึงสาม เท่าเลย เพราะฉะนั้นสำหรับ nanlite Forza หกสิบ บี ตัวนี้นะคะ ก็เหมาะสำหรับมือใหม่ที่อยากจะได้ไฟไปทำสตูดิโอเล็กๆ ห้องไม่ต้องกว้างมาก แล้วก็มีงบประมาณจำกัดตัวนี้ก็เหมาะมากๆเลยค่ะ และถ้าหากว่าเพื่อนๆคนไหนสนใจไฟตัวนี้นะคะ แล้วก็มีข้อสงสัยอยากสอบถามอะไรเพิ่มเติมเนาะ ก็สามารถทิ้งคอมเมนต์สอบถามไว้ใต้คลิปนี้ค่ะ หรือว่าจะแอดไลน์เทพแกดเจ็ตมาพูดคุยสอบถามกันเพิ่มเติมก็ได้เลยนะคะและถ้าหากว่าใครชอบคลิปนี้นะคะ ยังไงชัดก็ฝากให้ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งติดตามช่องเทพแกดเจ็ตของเราไว้ด้วยนะคะ เพื่อนๆจะได้ไม่พลาดแกดเจ็ตใหม่ๆ เทคนิคแล้วก็เรื่องราวดีๆค่ะ ส่วนวันนี้ก็หมดเวลาของฉันแล้ว เอาไว้คลิปหน้าฉันมีแกดเจ็ตเทคนิค หรือเรื่องราวดีๆอะไรมาพูดคุยกันอีก ยังไงก็ฝากติดตามชมด้วยนะคะ ส่วนวันนี้ชัดต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายนะคะ